I've only seen this work with like people who have really nice cars, so I don't think it'll get my. Actually, you're kidding.
สวัสดีครับ สวัสดีครับคน พี่ๆเพื่อนๆคนฮักนาทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับบ่าวชาติคนฮักนานะครับ พาพี่ๆนะครับ มา กั้งหอยครับพี่น้อง ในคืนที่ฝนพรำไม่รู้จะทำอะไร นะครับ ในวันที่ฝนตก เราก็มาไต่หอย หอยไม่ได้ตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ หอยอยู่ข้างหนองข้างบึงเนาะพี่น้องเนาะ หอยอยู่ข้างหนองข้างบึง หาหอยครับพี่น้องพี่เบิ้ง พี่เบิ้งก็สิเห็น นะครับว่าหอย นะครับพี่น้องครับ หาหอย เดี๋ยวไป กันต่อเลยครับ ไปหาหอยกันเถอะ กันเถอะ กันเถอะไปหาหอย ครับหาหอยเด้อครับพี่น้องเด้อ หาหอยอยู่ อยู่ข้างนาครับ หอยอยู่ข้างนา โอ้ ยังไผมาเฮ็ดไว้น้อนี่ ยามมือหน้าหอยคือหลายแต่เลย หอยครับพี่น้องหอย หอยตัวใหญ่เติบอยู่ตัวนี้ ปาด หอยคือตัวใหญ่แท้ หลุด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  หลุดไปแล้วครับหอย หอยหลุดไปแล้ว นะครับ ผมหาหอยอย่างเดียวครับพี่น้อง ผมบ่ได้มาหาปลา ผมเอาหอยอย่างเดียว นะครับบ่เกี่ยวกับปลา ผมหาหอยแล้วครับผมหาหอย ผมหาหอยครับผมหาหอยป๊าดฝนตกแรงครับ พี่น้องได้ยินบ่ครับ พี่น้องได้ยินบ่ฝนตกแรงครับ แรงแน่ครับ มื้อนี้ เดี๋ยวพาพี่น้องหาหอย ป๊าดฝนก็ตกแรงเลยครับ ฝนตกแรงครับครับ อื้อ ตกแรงครับ ครับ หาหอยครับพี่น้อง โอ้ยนี่ครับ พอแล้วครับนี่ครับโอ้ยบักหอยครับ พี่น้องเห็นบ่คุณนะ ชืบนะครับบักหอย หอยเลยครับนี่ หอยตัวใหญ่ๆเลยนะครับนี่หอยตัวใหญ่ครับ เอาให้ดูกันชัดๆเลย ครับ ฝนตกแห้งครับ ฝนตกแห้งครับ โอ้ นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับ บักหอยตอนคืนนะครับไต่หอยตอนคืนนะครับ ในคืนที่ฝนตกโนรูกำลังเข้ามา ครับเข้ากับมาไต่หอย ครับพี่น้องครับ ไต่หอยครับพี่น้อง โอ้ยนี่ครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่ง บักหอยครับนี่ นี่ครับ อีกตัวหนึ่ง นะครับบักหอยอีกตัวหนึ่ง นะครับเนาะ นะครับบักหอยอีก ตัวหนึ่งครับฝนตกยังสีออกดีครับ ฝนตกยังสีออกดี หอย นะครับ ในคืนที่ฝนพรำ มันก็มาคือตัวในคืนที่ฝนพรำนะครับ บักหอยออกดีครับ หอยออกดี ครับพี่น้อง ในคืนที่ฝนพรำ ไม่รู้ฉันจะทำอย่างไรเราก็มาไต่หอยเหรอครับผม ไต่หอยครับพี่น้องครับ ในคืนที่ฝนพรำนะครับ มาไต่หอยไปกินครับ ไต่หอยครับพี่น้อง ไต่บักหอย เนาะพี่น้องเนาะ อยากไต่หอย นี่ตัวหนึ่งครับนี่ หลุดหลอดอะไรครับนี่ มันสิไปน้ำน้ำอึ๊บเข้าไปเก็บเอาเลย นี่ครับ นี่ครับบักหอย สิไปน้ำน้ำเขาก็เก็บเอาปั๊บหล่นแล้วครับ นี่ครับซุ่มจับอยู่นี่ก็มีครับนี่ เขียดเขาบอกเขาเอาหอยอย่างเดียว นี่เว้ยไต่ยังครับไต่หอยครับ จึ๊บนี่ครับ แล้วก็หาตัวเถือกอีกครับอันนี้ อันนี้คือตัวเมียนะครับ เขาก็มองหาตัวเถือก มองหาตัวเถือกนะครับพี่น้อง มองหา